สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 19 มกราคม 2564 นะครับ มีรถแนะนำ2คันนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ2คัน คันแรกเป็นยันมา EF 352T นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 4 วินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ลูกค้าเดิมไม่ได้แจ้งจดทะเบียนนะครับ เลยไม่มีเล่มทะเบียน คันนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับคันนี้ เดิมๆแห้งพร้อมใช้นะครับ เช็คให้ เช็คซีลล้อให้นะครับคันนี้ พร้อมใช้เลยนะครับ ยางดีครับ4เส้นสภาพสักข้างนี้ประมาณ 80% ข้างโน้น 70% นะครับข้างหลัง ไม่สวยข้างหนึ่งยางหน้าก็ประมาณ 80% นะครับ เช็ครั่วซึมให้นะครับ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ 175,000 บาทนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรก คันต่อไปเป็น คูโบต้านะครับ 45 แรงคันนี้เล่มทะเบียนครบนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ ยางหน้าพัก 80% นะครับ เดิมๆยางหลังก็สัก 70% นะครับ 65-70% นะครับ มี รอยแตกบ้างนะครับ อันนี้ตามสภาพก่อนนะครับ ฐานก็จะเป็นฐานของคูโบต้านะครับ ไปดูการทำงานนะครับ สตาร์ทยันมา ด้านหน้าขึ้นเร็วนะครับ ด้านหลังก็ขึ้นลงปกตินะครับ รุ่นนี้เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ อันนี้เช็ครั่วซึมให้นะครับ 175,000 บาทนะครับ ไม่รวมเก็บสีนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับ แรงดีอยู่นะครับไม่ดำไอ้ควันไม่ดำนะครับควันไม่ดำควันไม่ขาวนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยว ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ 0850876581 นะครับ นี้จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ pattern ที่ขอบพวงมาลัยสายเกียร์รวมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับพอดี ยังไม่ได้เปลี่ยนสายเกียร์ใหม่ คันท้ายยังไม่ได้ตั้งนะครับ เทบ้าง เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับอีกทีหนึ่งกับดูเครื่องยนต์นะครับ ปั่น เพลาปั่นยังเต็มอยู่นะครับเพลา ท้ายไม่มีรั่วนะครับแห้งดีอยู่ ยางก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ข้างหน้าข้างหลัง มียางหลังไม่ค่อยสวยข้างหนึ่งนะครับแค่นั้น โฟวิน อันนี้เช็ครั่วซึมให้นะครับแน่นอยู่นะครับ เช็ค เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดคันหน้า หม้อน้ำปกตินะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง ไม่มีไอระบายนะครับ ชุดคานหน้านี่ผมเก็บทำให้แล้วครับมี ข้างหลังนิดหน่อยนะครับซึมเดี๋ยวเก็บรั่วซึมให้นะครับ พวกล้อพวกอะไรนี้แน่นอยู่นะครับ เดี๋ยว ไฟติดอยู่นะครับเหลือไฟเลี้ยว ไฟหน้า เก็บไฟเลี้ยวยังไม่ได้ใส่นะครับ ไฟติดอยู่นะครับ ราคา 175,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ ไปดูคันต่อไปนะครับเป็นคูโบต้า L4508 ตัวนี้เป็นตัว DT เล่มทะเบียนครบนะครับคันนี้ 225,000 บาทนะครับตามสภาพ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ วันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เช็คนะครับราคาตามสภาพ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วนะครับ ด้านหน้าขึ้นเร็วอยู่นะครับ หางก็ขึ้นลงปกตินะครับหางเป็นใบ22นะครับเป็นตาช้าง ข้างหลังเป็นผาน5ผาน5 DH 225นะครับ ตาช้าง คันนี้ตั้งหางตรงอยู่นะครับถ่ายดีอยู่นะครับ 225,000 บาทนะครับคันนี้ราคาก่อนปรับสภาพนะครับ เช็คพร้อมใช้รวมส่งนะครับราคาที่ 255,000 บาทนะครับคันนี้เก็บสีให้เรียบร้อย ตามสภาพ 225,000 บาท โฟวินทำงานนะครับโฟวินใช้งานได้ปกติ แรงดีนะครับ ร้านเราก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ดี เครื่องดีนะครับไม่มีควันดำควันขาวนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ไม่ไกลนะครับสนามสถานที่ประลองก็ใกล้ๆ อันนี้ ทางเข้าสามหมอนะครับก่อนเข้าวังสามหมอประมาณ3 กิโลเมตรเลย3 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ข้างหน้าก็มีไฟแตกบ้างนะครับคันนี้ มีไฟแตกมีหลังคาแตกยางก็สวยอยู่นะครับ ดูรอบคันกันดูนะครับ เพลาปั่นหมุนปกตินะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ท้ายก็แห้งอยู่นะครับ มีซึมไม่เยอะนะครับ ไฟหน้าแตกก็ติดอยู่นะครับ <laughs> ลืมมา ไม่เป็นไร ลืมมาที่หมุนมานะครับช่วงนี้ยังไม่ได้ใส่ที่หมุน แต่หม้อน้ำปกตินะครับเดี๋ยวดูไอเครื่องกันแล้วกันนะครับ เปิดข้างล่างครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับพอดีเปิดหัวไม่ได้ ในล้อหน้าแห้งดีอยู่นะครับสองล้อเลย รถไม่ทันล้างครับสภาพ ก็แห้งดีอยู่นะครับเครื่องดีไม่ไอน้ำไม่ดันผมดูแล้วแต่วันนี้เปิดหัวออกไม่ได้กระบอกหน้าก็ไม่มีรั่วนะครับ ท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับ มีซึมๆบ้างไม่เยอะ เบาะขาด หลังคาขาดบ้างนะครับ ราคา 225,000 บาทนะครับคันนี้ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ